เลิศล่าสุดกามินฝ่าดราม่ารับบททูตส่งเสริมสัมพันธ์ระหว่างไทยและเกาหลีใต้ไปเลยสิ เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา จีกามิน ติ๊กต่อกเกอร์สาวอดีตคู่จิ้นของแน็กชาลีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตทางการท่องเที่ยวเกาะเชจูเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเกาหลีใต้ โดยกามินนั้นได้บอกว่า ฉันคิดว่าฉันได้รับเลือกเพราะ T.T มอบโอกาสให้กับฉัน ฉันไปเกาะเจจูทุกปี ฉันมีความสุขมากที่ได้รับเลือกให้เป็นทูตของเกาะเชจู ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนและท่องเที่ยวที่เป็นตัวแทนของเกาหลี เรียกได้ว่าดราม่าทำอะไรกามินไม่ได้ การงานก็ปังไปอีกนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ